อุ้ยเบ็ดแข็งขนาดนี้ดึงได้ขนาดนี้ ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยน้องดูมันดึงดูมันดึง โอ้ยโอ้ยหักเลย สวัสดีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับมาอยู่กับ บุรุษผู้หน้าตาดี <laughs> ผมอีกแล้วนะพี่น้อง นะครับผมโอเควันนี้ มาตามสัญญาในที่สุดเราก็ได้ปักเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เบ็ดเราเสร็จแล้ว เราเสร็จแล้วพี่น้อง ไม่ใช่เราเสร็จแล้วแก้เสร็จแล้วนะครับผม มันมืดหรือเปล่าฮะ มันมืดหรือว่า โอ้ยความหล่อผมบดบังนี่เฮ้ย โอ้มันต้องอยู่ต้องสับมันไม่โฟกัสเอ้ยช่างเถอะเอ้ยโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เรามาปักเบ็ดกันนะครับผมเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปเนื่องจากว่าพักผ่อนวันหนึ่งนะครับแล้วก็ พักผ่อนวันหนึ่งว่าตอนคืนต้องไปจับเขียดครับมันใช้พลังงานเยอะเนื่องจากว่าฝนไม่ตกเดี๋ยวคิดว่าต้องเดินไกลเดินเยอะเดินอะไรก็จริงด้วยพี่น้อง2 ชั่วโมงกว่า ตั้งแต่ทุ่มนิดๆนะผมจนถึง3 ทุ่มกว่า ได้เขียดมา35 ตัวพี่น้องนับแล้วนะครับผม นี่เหยื่อเขียดโอเคแล้วก็กระปูอีกประมาณ 8-9 ตัวนี่ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก <laughs> จับมาหมดเลย <laughs> คุณมาหมดเลยโอเคเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิด ฝนไม่ตกแล้วก็บรรยากาศดีนะเดี๋ยวผมมายามเบ็ดนะครับผมก็ มาลุ้นกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมส่วนอันนี้มาใส่เบ็ดให้ดูก่อน วิธีใส่ในแบบฉบับของเหมานะครับผม โคตรหมานอ่ะถ้าเหมาลงมืออ่ะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ใส่ตรงไหนดีนะดูคลองผมแม่งอย่างงามเลยพี่น้องโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย สนอมมากเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็จะตกผมจะใส่ทันหรือเปล่าไม่รู้ ไปไม่อยากเสียเวลา ผมดูทรงแล้ว ว่าตรงนี้ผมไม่ใส่หรอกผมไม่ใส่ฝั่งนู้นดีกว่า ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นดีกว่าไป ลุยไปเจอกันที่หมายที่นู่นครับไป อ่ะโอเคพี่น้อง มันจะมืดๆหน่อยนะครับผม <laughs> ไอตัวคนใส่ก็มืด บรรยากาศก็มืดอีกโอ้บรรยากาศดีเหลือเกินพี่น้องเอ้ยดูเบ็ด ก็ถือว่ายังดีอยู่นะยังประมาณ 60% นะครับที่ผมชอบนะแต่ผมชอบอ่อนกว่านี้นะครับผม ไม่เป็นไรอันนี้แก้ขัดไปก่อน เดี๋ยวจ้างเขาเล้าใหม่ ค่อยว่ากันครับผม เดี๋ยววันนี้จะใส่เหยื่อปูให้ดูนะครับไม้แบบนี้ผมชอบเหยื่อปูเพราะว่า มันมีพื้นที่โล่งๆนะครับผม สำหรับใส่เหยื่อปูฉบับของผมนี่คือให้เขาไต่บนดินนะผมจะไม่ไว้บนหญ้าเด็ดขาดนะครับบางพื้นที่บางช่องเขาใส่บนหญ้าปลาก็กินดีนะแต่สำหรับผมผมใส่แล้วไม่กินผมแต่ถ้าผมใส่ติดกับพื้นเนี่ยคือกินวิธีเกี่ยวปูนะครับผมเกี่ยวเบาๆข้างๆตัวปูนะครับแล้วก็อย่าให้เขาทะลุกระดองนะครับเอ้ยอย่าให้อันนี้นะครับ ให้ทะลุกระดองมานิดนึง ปั๊บ งัดขึ้นมา นี่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ฮะไอ้ทะลุกระดอง นะครับผม เวลาใส่นะครับ ใส่ให้มีพื้นที่วิ่งเล่นนะครับ เวลาใส่นะครับเขาจะไต่ ไปเรื่อยพี่น้อง เขาจะไต่ ไปเรื่อยนะครับไต่ช้าไต่ขึ้นไต่ลงไต่ขึ้นไต่ลง ประมาณนี้นะครับเวลาปลาช่อนมากินก็ฮึบเอานะครับผมจะไม่ไว้บนหญ้านะครับผมสำหรับผมสำหรับวิธีทางของผมนะแบบนี้นะครับโอเค จะใส่ตรงนู้นต่อ ไปเลยครับผม เพื่อไม่การเสียนาฬิกานะครับเราต้องรีบทำเวลาครับผม โอ้โหหลุดอ่ะ ไป ปูขุดมาครับมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กพี่น้องไม่มีไซส์เดียวไม่ได้ซื้อมาครับ ขุดเอาตามธรรมชาติ ขุดมานิดนึงมีพี่คนนึงเขาหาปลาไหลอยู่เขาบอก จับเขียดเอาดีกว่า เขียดออกเยอะ ก็ถามว่าฝนไม่ตกออกเยอะด้วยเหรอเยอะ ตามป่ายางเงียบปิดในตัวเดียวพี่น้องป่ายางผมหาตามนาที่เขาไถมาใหม่ๆนะครับ พอได้อยู่พี่น้องโอเค ดูคันต่อไปครับ หลักใส่เบ็ดของผมนะครับ ผมจะย้ำตลอดนะครับถ้าใครดูคลิปปักเบ็ดของผมนะครับทุกครั้งที่ผมย้ำก็คือปักให้แน่นนะพี่น้องให้แน่นๆเลยหนึ่ง คือเวลาใครมาดูเบ็ดเราเนี่ยเรารู้เลยเพราะว่าเขาจะปักไม่เหมือนเดิมสอง ปลาใหญ่แค่ไหนก็ดึงไม่ออกครับมันจะติดอยู่ในนี่แหละส่วนบางทีบอกโอ้ยเบ็ดหลุดหาย ปลาตัวใหญ่ดึงไปบางทีตัวเท่าแขนตัวไซส์โลเนี่ย โลเงี้ยโลลิ้นเนี่ยก็ดึงหลุดแล้วโอ้โห ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี ปักให้แน่นๆพี่น้องไป ดูต่อครับไปตากปักต่อ เอานี่เป็นเหยื่อเขียดพี่น้อง อ่ะเหยื่อเขียดนะครับผม เหยื่อเขียดเนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยเกี่ยวตรงใต้คางนะครับ ใส่ขวดมาทำว่าทำไมไม่ตายเจาะรูครับเนี่ยครับมีรูเต็มเลย ให้ออกซิเจนเข้าครับไม่งั้นตายแน่นอนถ้าไม่มีรูนะครับ โอเคเกาะใต้คางนะครับผมอันนี้ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับเป็น เรียกว่าอะไรวิธีการหากินของ แบบฉบับชาวบ้านนะครับบ้านนอกบ้านนอกนะครับโอเค ผม เวลาใส่ก็ให้ผมจะเน้นให้เขียดลอยครึ่งตัวนะครับผม ให้ก็ดีดดึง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  อ่ะไปครับผมไป ข่าวร้ายครับทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะครับเสียงดังจากฝั่งนู้นนะครับผมข้างหน้าผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล้องเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ แล้วจะรีบใส่นะครับผมไป รีบทำเวลาครับผม <laughs> โอ้เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก ไปครับ โอเคพี่น้อง ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเหลือเบ็ด10 หลังนะครับผมนี่10 หลัง10 คันนะครับผมใส่ได้40 คัน ความยาวประมาณ 500-600 เมตรได้ประมาณ <laughs> ใส่โคตรห่างนะเพิ่งมาใส่ทีตรงติดคลองนี่เองพี่น้องติดฝายนี่ถ้าเรียกว่าจะไม่ใส่แต่ว่า ตัวนู้นมันยาวเกินนะผมเป็นห่วงรถแล้วลืมกระเป๋าไปที่รถด้วยครับ ก็เลยว่าขี่ย้อนกลับมาใส่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปลุ้นกันครับว่ามีสักช็อตไหมเพราะว่าตอนใส่นี่คือมีปลามากัดอยู่นะ คันสองคันเดี๋ยวไปดูว่า มีแต้มบ้างไหมแต่ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูครับเพราะเวลาเดี๋ยวให้ดูเขียดด้วยเวลาผมใส่นะครับ ตรงนี้จะดีมีอยู่ ผมใส่ครึ่งตัวนะพี่น้องเวลาผมใส่เบ็ด ใส่ครึ่งตัว ดินเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง ถ้าเกิดมันนอนอย่างนี้ไม่ได้นะพี่น้องแก้ด่วนนะครับ ลำตัวต้องตั้งนะครับ นี่ลำตัวเขาต้องตั้ง อย่าให้เขานอน นี่แบบนี้ผมจะใส่ครับ ใส่ครึ่งตัวพี่น้อง นี่ครับเขียดครึ่งตัว ครึ่งตัวหมายถึงว่า ลอยในน้ำครึ่งตัวไม่ใช่เอาตัดเขียดเหลือครึ่งตัวมาใส่ไม่ใช่นะครับโอเคไปดูกันครับเผื่ออาจจะหมานก็ได้ โอเคครับผม หลังจากที่ เดินดูแล้วนะครับผม ปรากฏว่ามีรอยปลากินอยู่ มีทั้งเหยื่อหมดนะครับผมแล้วก็อันนี้แต่ว่าที่สังเกตได้ก็คือเบ็ดมันแข็งยังแข็งอยู่นะพี่น้อง ปลาตีแล้วเขียดมันตายเนี่ยแปลว่าปลามันกินแล้วมันกินไม่เข้าพี่น้องเหมือนคันนี้ เป็นก่อนฝั่งนู้นนะครับนี่ครับ ตีบุ๊บ พอมาดูก็แค่เขียดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องถ้าคือเบ็ดอ่อนเนี่ยปลามันฮุบเนี่ยเขาจะไม่ระแวงคือเขาจะกลืนแล้วเขาจะ อันนี้ไปเลย อันนี้เบ็ดมันแข็งนะพี่น้อง ต้องมาลุ้นตอนเช้าครับสรุปคลิปนี้คือเป็นคลิปรีวิวเบ็ดนะครับที่ซื้อมาจากเพจนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนเช้ากันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมตอนคืนทรงจะไม่ได้มาพี่น้อง <laughs> อาจจะต้องไปจับเขียดหรือว่าอะไรก่อนเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีครับผม น่าจะได้ไปจับเขียดก่อนครับผมเนาะเพราะว่าเขียดไม่มี อ่ะโอเคครับผม กลับบ้านก่อนครับผมโอ้โหเย็นมากเลยต้องไปทำข้าวลูกอีก โอ้โหไป กลับไปโดนดุแน่นอนเลยกลับช้าโอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม <coughs> เมื่อคืน ไม่ได้มานะพี่น้องเมื่อคืนไปจับเขียดมา2 ชั่วโมงกว่า <laughs> ได้พอใส่อยู่พี่น้อง นะไม่ได้มาแถวนี้นะครับผม แถวนี้รู้สึกเหมือนเขาจะหว่านนั่นแหละก็คง เลยไม่ได้มาเพราะว่ามันต้องเดินตามท้องนาไม่ค่อยมีเขียดหรอกพี่น้องเดินหายากมากเลย ฝนไม่ตก ครับผมเดี๋ยวมันก็เลยหายากโอเค ให้ดูบรรยากาศเมื่อตอนเช้าไปเมื่อสักครู่ครับเนี่ยครับ ท่าคลองพี่น้อง โอ้มืดๆโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดกันดีกว่าครับ หลังแรกจงเงียบเหลือเกินพี่น้องเงียบๆไม่มีเสียงตีเลย หลังแรกอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ โอ้โหเขียดตาย หาไม่กินเบ็ดเลยครับ เขียดตายเขียดตาย มันตีลักษณะนี้มันเหมือนปลาตีครับ แล้วก็ไม่กิน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับดูเสร็จก่อนค่อยกู้ จะได้ไม่นี่ ไม่ลำบากครับ ดูเสร็จก่อนดูเสร็จก่อน โอ้โหไอ้นี่เชือกขึ้นมาข้างบนเลยครับ ยังครับยังวืดอยู่ครับ ยังเงียบกริบอยู่ ไม่ติด ไปต่อ ไม่ติดก็ไปต่อครับ โอ้โหอันนี้เรือตัว เนี่ยเบ็ดมันอ่อนเบ็ดมันแข็งเห็นไหมนี่ขนาดเหลาแล้วนะเนี่ย ถ้าเบ็ดอ่อนมันนี่ติดนะครับเนี่ย มันดีดกลับนะครับมันไม่อ่อนครับ มันไม่ยุบยาบตามอ่ะ นี่ข้อเสียเบ็ดแข็งเดี๋ยวรอ ช่อง YouTube พี่บรรจง Family นะครับ ว่าเกจะเหลาเบ็ดขายอยู่ รอสั่งซื้อจาก ท่านนั้นเอา อันนี้โอ้โหมันดีหมดเลยนะจะได้มันแข็งครับพี่น้อง เบ็ดแข็ง นี่ก็เป็นการรีวิว อันนี้ครับแต่บ้านใครมีปลาใหญ่เยอะนี่ก็ได้อยู่นะอันนี้ไม่ติดอีกครับผม ไม่ติดไม่ติดเฮ้ย อะไรวะแต้มแรงยังไม่มาเลยเฮ้ย มาอะไรวะ มันมาหน่อยดิ อันนี้ก็ไม่ติดครับมันเหยื่อจมมาเลย เหลือสองคันสุดท้ายเฮ้ย น้ำกระเพื่อมพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วน้ำกระเพื่อม ผมใส่ไว้ตรงไหน ตรงนี้ไม่ติดครับ โอ้โหปลาหางยาว สลัดผักเอ้ย ปลาไม่ติดครับติดไอตัวยาว โอ้ยยัดเค คันเบ็ดคันใหม่ด้วยครับ โอ้โห กบก็ไม่กินนะกินแต่ไอ้งูนี่แหละ โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันงูอะไร โอ้โหขนาดงูแรงเยอะดึงเบ็ดแทบไม่ลงพี่น้อง ดูแค่ดูนะฮะ ดู action เบ็ดนะดูดูดู ดู ดึงคันเบ็ดแทบไม่ลงอ่ะ โอ้โอเคครับผมไป เดี๋ยวกู้ก่อน พอไปว่ากันฝั่งนู้น อ่ะโอเคครับผม เอารถมาจอดที่นี่ครับมองไปฝั่งนู้น เงียบๆนะพี่น้อง แต่มองมาฝั่งนี้มีน้ำกระเพื่อมครับผม ไม่รู้ว่าคันไหนนะครับ มีน้ำกระเพื่อม เนี่ยผมใส่ไว้ตรงไหนบ้างวะ โอ้ยน่าจะมาแล้วมั้งทุกคน น่าจะมาแล้วน่าจะมาแล้ว เชือกกันหน่อย จะล้มครับจะล้ม อุ้ยโอ้ยคันนี้นี่เอง อุ้ยเบ็ดแข็งขนาดนี้ดึงได้ขนาดนี้ ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ โอ้ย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  โอ้ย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 น้องดูมันดึงดูมันดึง โอ้ยโอ้ยหักเลย โอ้ยนี่จะโอ้ เกือบลงนี่โอ้โห มาแล้วพี่น้อง ปอด ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห เบ็ดดีไม่มีหลุดกับพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว ขึ้นไปก่อนครับ ขึ้นลำบากพี่น้อง โอ้ดึงเบ็ดดังกรักนี่พี่น้อง แรงเยอะจัด โอ้โห ปฏิโท เบลอเลยครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้พี่น้อง โอ้โหใหญ่เลยพี่น้อง เทียบกับแขน ใหญ่พอๆกับแขนเลยครับป๊อด ดูเบ็ดดึงเบ็ดผมนะแกรกเลยครับ เดี๋ยวนะสำรวจก่อนไม่หักนะพี่น้องแต่เกือบหลุดนะปากไม่แน่นนะเนี่ยแรงเขาเยอะมากครับ โอ้เจ้ากระนุย โอ้ตัวสั่นตัวสั่น โอ้โหนี่ครับ ใหญ่มากพี่น้องเบลอเลย นี่เป็นตัวเมียด้วยครับ โอ้โห ปาดมาแล้วพี่น้องนี่ไม่ใช่ต้มน้ำพริกไอ้ตำน้ำพริกนะนี่ต้มเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอด โอ้นึกว่าจะเฮลซะแล้วนึกว่าจะไม่มีแต้มพี่น้องเบลอมาแล้วครับโอเคครับผม ไปใส่ถุงครับ โอเคตัวแรกได้ตรงนู้นนะครับเดินเข้ามายังเงียบอยู่นะพี่น้องไม่มีอะไร สังเกตว่า ปลาไม่ติดนะพี่น้องบางที ถ้าไม่ใหญ่จริงๆหรืออันนี้จริงกัดไม่โดนนะ อันนี้คือเมื่อวาน กัดตรงนี้ตัวแรกครับ อันนี้ไม่ติดนะผม กัดไม่โดนเรื่องยังไงไม่รู้ นะฮะ สังเกตเวลาปลากินแทบจะกดไม่ลงเลยถ้าตัวใหญ่ไม่ใหญ่จริงๆครับ อันนี้ เอาเต็มสองพี่น้อง เห็นไหม ปลากดไม่ปลากัดไม่ลงครับ โอ้มาแล้วพี่น้องเต็มสอง ไซส์กำลังสวยครับนี่ครับ เบ็ดมันแข็งพี่น้อง โอ้โหไซส์กำลังสวย มาแล้วครับสองแต้ม มาแล้วมาแล้วสองแต้มพี่น้อง ได้กับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวแล้ว โอ้โหสองแต้มครับผม ยังเอายังเอา โอเค เอาไปนี่ก่อน ไปดูต่อครับ มีอีกไหมมีอีกไหม สักสองสามแต้มครับมาแล้วได้มาแล้ว2แต้ม เอ้ยมาจริงๆพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ใส่ตรงไหนบ้างเนี่ย อุ้ยตรงนั้นมีน้ำกระเพื่อมพี่น้องไม่รู้ได้ผมได้ใส่เบ็ดหรือเปล่าไม่รู้ นู่นตรงใกล้กอไผ่ครับ น้ำกระเพื่อม ไปดูแถวนี้ก่อน ไม่ได้ใส่เลยเหรอ ใส่เองก็งงเองครับจำไม่ได้ครับ ตรงนี้เราเกินไม่ได้ใส่ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ ขึ้นใหม่ๆพี่น้องโอ้โห จำบ่ได้ ครั้งแรกของปีนี้ครับ มานซะแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปแล้วแป๊บนึงนะ ปลาลูกคอกหรือเปล่าพี่น้อง จริงๆด้วยไม่มีเบ็ดครับ อันนี้มันก็ตกแปลกๆดูดิ ปลากินเขียดหรือเปล่าพี่น้อง ปลากินเขียดหรือปลาติดเบ็ด เอาให้ชัวร์ โอ้ปลากินเขียดน้อง ไม่ติดครับ นู่นอีกคันหนึ่งเงียบ คันนั้นไม่ติดครับเหยื่อลอยโอ้โหโดนตีจนเหยื่อลอยถ้าเบ็ด อ่อนกว่านี้ผมว่ามีลุ้นหลายตัวเลยครับพี่น้อง ตีกระเพื่อมตรงนี้โอ้ตกใจหมดเลย สาดตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ไม่ติดครับ ไป มีลุ้นอีก โอ้ เอาคันสุดท้ายแล้วผม น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ โอ้โหไม่ติดครับ ไม่น่าจะผิดโผเลยนะ โอเคเพราะว่าบางคันผมก็ไม่ได้ลงไปดูด้วยตัวเองครับ มองจากข้างบน โอเคไปสรุปแต้มกันครับ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จภารกิจกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปแต้มกันก็คือ ได้2แต้มพี่น้องเบลเลอร์เลย <laughs> ใหญ่มากไซส์โลไหมเรียกว่าไซส์โลนะความจริงไม่น่าจะถึงแต่ว่าก็คือไซส์ใหญ่นะครับเราตีเป็นไซส์โล มา2แต้ม โอ้โหใหญ่มากน้อง ใหญ่บลักกักเลย ดูดิ ยังงามเลยพี่น้องอีกแต้มหนึ่งก็นี่ความจริงผมสังเกตเห็นอันนี้นะคันเบ็ดของผมอะเหยื่อ มันตีขึ้นมันต้องหลายคันมันหมายความว่าเราปลามันฮุบปุ๊บเนี่ย ถ้าคันเบ็ดมันอ่อนเนี่ยมันจะดึงยวบวูบไปปลามันจะไม่ระแวงนะพี่น้องมันจะกลืนน้ำก็อันนี้ไปอันนี้กัดปุ๊บมันเด้งขึ้นเลย <laughs> มันกัดไม่ถึงเบ็ดนะพี่น้องบางทียังดึงยังกลืนเหยื่อได้เท่าไหร่ก็ดึงกลับนะครับ เซ็งมากเลยเดี๋ยว เข้าช่วงใกล้เริ่มเข้าช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกชุกๆเลยเดี๋ยวก็จะสั่งเบ็ดจากพี่บรรจงนะครับผม ขอจัดมาหน่อยน่าจะได้แบบดีๆกว่านี้นะครับผมอันนี้คือมันดีมากนะพี่น้อง คันเบ็ดดีเบ็ดดีอะไรดีหมดเลยแต่ว่าเขาน่าจะเหลาไว้เป็นชุดมั้งผมสั่งกันแล้วว่าขอเป็นแบบเอ็นอ่อนๆนะครับเขาไม่ได้เหลาใหม่นะพี่น้อง มันก็เลยได้มาเป็นแบบนี้นะครับผมเสียดายครับผม เซ็งเลยเพราะว่ามันเบ็ดมันไม่ได้ใส่กับแม่น้ำแบบบ้านผมไม่มีแม่น้ำไม่มีแค่ตามลำคลองเนี่ยปลามันก็เนี่ยมีประมาณเนี่ยไซส์โลยากที่เจอตัว 2-3 โลไม่ใช่ปูปลาชะโดใหญ่แบบนั้นนะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ นะตอนนั้นแหละพี่น้อง เนาะถือว่าโอเคแต่ก็ถือว่าหมานอยู่นะในขณะนี้ว่าหมานจัดเลยพี่น้องได้พอต้มเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปเป็นปัก 40-50 หลังเอาจาก 10-20 โลไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นเราเอาแค่แบบ มันได้พอทำกับข้าวนะครับผมแล้วก็เป็น วิถีชีวิตแบบชุมชนชนบทนะครับหากินตาม ท้องไร่ท้องนาตามแม่น้ำตามทุ่งนาแบบนี้นะครับผมช่วงตามฤดูกาลนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงปลายหามิมนะครับผมเริ่มเข้าสู่ เดือนพฤษภาคมนี้ก็เริ่มฝนจะเริ่มตกน่าจะเริ่มทำนากันบางชาวนาบางคนก็เริ่มไถแล้วนะครับโอเค ได้มา2แต้มก็ถือว่าคุ้มครับผมอีกขั้นตอนหนึ่งสำคัญเลยนะครับ หลังจากเราปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเราต้องล้างเบ็ดพี่น้อง นี่ครับผม เราต้องล้างเบ็ดด้วยครับกดบันทึก ล้างเบ็ดครับล้างเสร็จแล้วให้มัดด้วยนะครับพี่น้อง อันนี้ผมล้างแล้วเดี๋ยวล้างอีกรอบนึงครับ เหตุผลต้องล้างเพราะว่าถ้ามันไม่ล้างเนี่ยมันจะมีขี้ตมขี้โคลนนะครับเกาะอยู่ เบ็ดอาจจะผุอะไรได้ครับแต่อย่างมันเบ็ดมันไม่สะอาดนะพี่น้องเราใช้เสร็จแล้วเราทุกอย่างเราต้องล้างให้เรียบร้อยครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เขาแค่วันเดียวนะครับผม ใช้ เอาไว้หากินเนี่ยแบบเบ็ดคันนี้ดีมากเลยนะพี่น้องไม่มีมอดไม่มีอะไรดีแต่ว่าเอาใหญ่ไปหน่อย <laughs> โอ้ใหญ่เกินพี่น้องแข็งโป๊กเลยขนาดแก่แล้วยังแข็งอยู่ครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ2แต้มใหญ่ครับแต้มหนึ่งใหญ่แต้มหนึ่งเล็กถือว่าสลอมอยู่พี่น้อง โอเคไปกลับบ้าน มัดเสร็จแล้วมัดท้ายมัด หน้ามัดหลังเวลาขี่รถกลับบ้านก็จะได้ไม่ต้องห่วงว่าเบ็ดจะตกกันไปไหนครับไป เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ